ศรัทธาญาติโยม
นามาสามิ
แล้วก็ นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุล
สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มายังพันเตติสาวาเนนะสหปัญญาศีลานิยาจามาตุติยัมปิ สาลาเนนะสหปัญญาศีลานิยาจามาตาติยัมปิมายังพันเต เนนะสหปัญญาศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉา
ติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัม
ต
ปิ
ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ต ติ อตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ
กา
ตานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ธรรมาจะ
กตัญญูกตเวทิตาตีติ ธรรมีกถาณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงธรรมะคำสอนแบบประยุกต์ เพื่อบรรดาญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน ซึ่งก่อนอื่นนั้นอาตมาขอ นมัสการสาธุเจ้าจุตนจุองค์ พระธิการจันตาธรรมทินโนอดีตเจ้าอาวาสวัดอัมพาราม ที่ได้ถึงแก่มรณภาพไปปีที่แล้วคือปีสามหนึ่ง แต่พระจันตานั้นรวมอายุได้ห้าสิบเก้าปี ก็นับว่าบวช ได้หลายสิบพรรษาด้วยกัน เดิมนั้นเป็นคน บ้านกิวแลป่าเป้าหรือวัดสิริชัย เกิดที่บ้านปง พ่อชื่อเต้ แม่ชื่อเต็ง อันนี้หูหมด <laughs> พี่น้องของเปิ้ลมีอยู่เจ็ดคน ครูบาจันตาเป็นคนท้นสาม บวชที่วัดสิริชัยกิวแลป่าเป้า เป็นเณรที่หั่นเป็นตุที่หั่น เดี๋ยวสถานิมนต์มาอยู่วัดอัมพาราม ทีนี้จะตายก็ไปตายวัดเก่า บ้านเก่า คือที่วัดสิริชัยกิวแลป่าเป้า ตัวเจ้าวัดกิวแลป่าเป้านี้ถ้าตายเพื่อไปตายที่วัดเก่าหมด ท่านอาจารย์บุญมีไปอยู่เวียงวัดปันแหวน ถึงเวลาจะตายก็มาตายหั่น ครูบาบุญมา มาอยู่วัดจำลองใกล้จะตายก็ไปตายวัดกิวแลป่าเป้า ท่านจันตาจะตายก็ไปตายที่วัดกิวแลป่าเป้า ก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกเป็นสิ่งที่น่าคิดเหมือนกัน แต่มาจะมีเรื่องเรื่องหนึ่งที่จะโอ้ญาติโยมฟังเกี่ยวกับชีวิตของทุกเจ้า อย่างมีอำเภอสันกำแพงมีหันวัด เขาเจ้าอาวาสไปเมื่อต้นเดือนเมษา เอาไปเรียบร้อยเก็บกระดูกเรียบร้อย ตู้ตนที่รักษาการแทนเข้าองค์ยาวันที่สิบเก้าเมษา วันที่สามเอ็ด เรียบร้อยตาย เอาตู้เจ้าตนนั้นที่ตายจากโรงพยาบาลมาตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดยังบัดตอนปิดศพ ตนรองอันดับสามเข้าโรงยาให้หมอ ประเด็นนี้ตนท้วนสี่ท้วนห้าใจสั่นหวั่นไหว มันจะถึงคิวฮอลโลเนี่ยเขาว่านะ เล่นไปกำตนกำตน เกิดไปเกิดมามันก็น่าใจอ่อนเหมือนกันหรอก ท่านจันตานี่ เป็นคนบ้านกิวแลป่าเป้า โดยตรงโดยกำเนิด และมาอยู่ที่วัดอัมพารามเฮา นับเป็นเวลาได้หลายปีหลายพรรษาด้วยกัน อบรมลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาประชาชน เพื่อสร้างห้างแปลงหอพระไตรปิฎก แล้วก็สร้างกุฏิสร้างศาลาการประเรียน นับได้ว่าเพื่อมาอยู่วัดเฮานี้บ่เสียทีพัฒนาหันพัฒนานี้นิมนต์ ตำปูนก็ก็ยอมเมื่อมาอยู่ตั้งเพ ศรัทธาญาติโยมก็ช่วยกันเป็นเจ้าภาพเท่าที่อาตมารับทราบข่าวดีใจขนาด ตำปูนก็เป็นเจ้าภาพตั้งเพก็เป็นเจ้าภาพ พอดีที่วัดเฮานี้มีท่านสำราญ รักษาการแต่นโยมเนาะ เจ้าอาวาสวัดเฮานี้ องค์ที่นั่งคุณนะพอเถอะ
อิสตายปตา